สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้วันเย็นๆเช้าๆวันวันเย็นๆใจใจวันเร่งใจใจไปออกเช้าๆของเย็นวันจันทร์นะพี่หน่อยนะ
เป็นใจใจ อืม ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้ทานหลายวันคิดถึงกันบ้างไหม
คิดตึง
ไอ้ยะอ่ะก็ยังคงกลับมาพบเราเช่นเคยในเวลาเดิมแล้วค่ะ
แต่วัน แต่วันนี้มาวันนี้มา
ซึ่งกะ
พบชมไม่กับหลายๆคน โดยเฉพาะวัวนาออย
ว่างอีเวจีบเศร้าๆอยู่ข้างหลังกันไงปันปรือ
โอ้ วันนี้โดยเฉพาะวัวนาออยวันนี้ มาชมไม่เลย
ใช่อะไรว่าเดิมไหม
โอ้สิบแปดปี
สักแป๊บนึงค่ะแต่เดี๋ยวกลับมาพบกับแหล่งข้าวนอกเกาะค่ะ
ครับ
เรียนรู้สามภาษา ไทย จีน อังกฤษ ทุกระดับชั้น สู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ รับจำนวนจำกัด สนใจสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สาม สี่ สี่ แปด สาม อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Iceland
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่ และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับ เรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึง สามร้อย แรงม้า ในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับ เครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบาย โอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับสินแสห่วงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาตตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ชั้น สาม โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
พบกับบูธขายทรัพย์ เอ็น พี เอ จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สิบสอง มีนาคม เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต ชั้น สอง โซนธนาคาร
ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมครับก็มาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะช่วงที่สองของรายการเป็นช่วงข้าวนอกเกาะนะครับเป็นข้าวต่างจังหวัดทางกลางอยู่กับผมอำนวยคุมบ้านและก็น้องยุ้ยปิกวร่างรอดผาซ่าครับแล้วก็ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณเขาก็คงจะมีไม่มีใช่ไหมครับไม่มีกับประเด็นข้าวประเด็นข้าวในช่วงข้าวนอกเกาะนี่ครับท่านผู้ชมก็มีเพลิงไม้เรือส่งสินค้าวอดหกลาน
ไม่มีค่ะสำหรับเชียงที่สอง
เก้าอี้ปลิววอน
พี่น้อยแต่เรียกกลับมาพบกันในจอเลขตายใบใจค่ะ
กา
เรียนรู้สามภาษา ไทย จีน อังกฤษ ทุกระดับชั้น สู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ รับจำนวนจำกัด สนใจสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สาม สี่ สี่ แปด สาม อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Iceland
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่ และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับเรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึง สามร้อย แรงม้าในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับเครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบายโอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับสินแสห่วงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาตตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ชั้น สาม โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
พบกับบูธขายทรัพย์ เอ็น พี เอ จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สิบสอง มีนาคม เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต ชั้น สอง โซนธนาคาร
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับก็มาในรายการแหล่งข่าวรองเกาะ
ค่ะ
ช่วงที่สร้างของรายการนะครับเป็นช่วง แรงตายบ่ายใจใช่ไหมครับราคายัง
ค่ะ แต่ก่อนดีไปกันที่ภาษาไทยของวันนี้พี่หน่วย
ครับ เออครับ
ฝากค่าประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะโรงเรียนไกลจะปิดเทอมแล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยาค่ะเปิดรับสมัครนักเรียนไม่ปีกัน
อืม แต่ว่ากับประชาสัมพันธ์ไม่ไปพบโฆษณาวิทยุให้แล้วนะครับอืม
ค่ะแต่ว่าผมลืม ค่ะ อ่ะ
เอาถือโอกาสลากันตรงนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะก่อนที่ยุ้ยกับพี่หน่วยจะลากันไปในวันนี้ค่ะฝากไว้สักนิดนึงเขาบอกว่าคิดก่อนทำคือเล่าบัณฑิตทำก่อนคิดคือเล่าคนผ่านสำหรับวันนี้ยุ้ยกับพี่หน่วยต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Iceland
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับสินแสห่วงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาติตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ชั้น สาม โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่ และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับเรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึง สามร้อย แรงม้าในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับเครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบายโอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
พบกับบูธขายทรัพย์ เอ็น พี เอ จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจ ในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สิบสอง มีนาคม เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต ชั้น สอง โซนธนาคาร